เข้าซองพ่อสิ
โอ้โหเรียกดิหล่อไม่ฟังเลยอ่ะอย่า เอาแล้วเร็วขึ้นนะเร็วขึ้นนะ
ดีแล้ว
สุดหล่อ สุดหล่อ
ไปเที่ยวเดี๋ยวไปเที่ยวละไปเที่ยวนี่
หล่อนั่น
มานี่ไปเที่ยวนี่เอ๊ะมานี่
หล่อ
ทองหล่อ
เอาอีกแล้ว
เอ้าไม่เด็กเยอะนะ
อีหล่อ
กลับบ้านแล้วไปกลับบ้านแล้ว
ไปแล้วพ่อแม่กลับบ้านแล้วนะ
กลับบ้านแล้ว มานี่กลับบ้านแล้วไป
หล่อ
กลับบ้าน
หล่อ
เอ๊ะ
หล่อ
อย่าวิ่งอย่าวิ่งมันวิ่งหนี
หล่อมานี่
มานี่กลับบ้านเร็วกลับบ้าน
กลับบ้านแล้ว
กลับบ้านเร็วอุ้วิ่งมาเร็ว กลับบ้านเร็ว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 
มันไว้ใจไม่ได้จริง
วิ่งไปวิ่งมามันวิ่งไปเองมานี่เร็ว
พี่ชายนั่งลงพี่ชายนั่งลง
กลับบ้านเร็ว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  กลับบ้านเร็ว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 กลับบ้านเร็วเร็วมากลับบ้านกัน กลับบ้านเลย
จับเอามันสิ
เข้ารอเข้าซองนี่เข้าซองเข้าซอง
โอ้ยพ่อเอ้ย
เข้าซอง เข้าซองนี่เข้าซองเข้าซองมาเข้าซองพ่อสิ
โอ้โหเรียกดิหล่อไม่ฟังเลยอ่ะอย่า